สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุขุสุคน อันนี้ ขึ้นมาเทิงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดถ้ำผาเกิ้งครับ ตำบลในเมือง อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่พี่น้อง พี่น้องเบิ้งนี่ครับเทิงๆนะครับ ตอนนี้ นะพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาเที่ยววัดถ้ำนะครับ มาเที่ยวได้อพี่น้องเด้อผู้ใดยังไม่เคยมา บรรยากาศร่มรื่นครับ รถบ่ติดครับพี่น้อง ทางข้างนี่ก็เป็น พระพุทธเจ้าน้อยครับ ครับ สวยงามครับพี่น้องเอ้ย มาเที่ยวเด้อ มาเบิง นี่ครับพี่น้อง เสาอโศกครับ นี่ จำลองมาจากเสาอโศกของ พระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ ผู้ที่มีคุณอุปกรณ์กับศาสนา นี่ครับ ทางใต้นะครับบุ้ง นี่พี่น้อง สวยงามครับทางใต้เป็นป่าทั้งทั้งทั้งนี่หน้าที่ผมยืนอยู่ตอนนี้ผมเป็นภูเขานะครับ ภูเขา ที่จอดรถกว้างขวางพี่น้องเอ้ย ได้เป็นพันพันคันหรอก พามาเที่ยวเด้อ เนี่ย นะครับ นี่พี่น้อง หลังจากมื้อนี้สิพาไปเที่ยวน้ำตกต่อพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปน้ำตกทับพญาเสือ นะครับ จังหน่อย พี่น้องสวยงามครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเพิ่งหัดเฮ็ด คลิปเลี้ยวใหม่ เขาว่าสิได้เงินบ่ ได้ลองน้ำเขา ซอยอยู่ซอยดันได้เด้อพี่น้องเอ้ย จักได้บ่ได้ดอกสิลองเบิ่งซื่อ ภาพสวยๆมาฝากพี่น้อง บรรยากาศของธรรมชาติครับมื้อนี้ พอดีถ่ายรูป <laughs> ผู้คนก็มาเที่ยวหลายเลยครับมื้อนี้ครับ เพิ่นกำลังต่อเติมครับเก็บสีครับครับ บรรยากาศสวยงาม เอาไปแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ